สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ เจอไอ้เสียกครับ ชนเลย ไอ้เสียกหรือว่าดั้มกรีน เฮ้ย โอ้ ถอยไปดูผู้จัดการใหญ่เลย เอ้า ไอ้เสียกหรือว่าดั้มกรีนครับ วันนี้ขับรถไถเองเลย กินหมูครับ กินหมู เอ้า มิ้มล้อเหล็กก็ขับเองครับ ถมสระน้อง ถมสระ ขุดสระแล้วถมสระ L5018 นี่ครับ บ่อปลานี่ เรียกว่าสระหรือบ่อปลาก็ได้อะ ฝีมือระดับเทพครับ ลงไปเลย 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 อ่ะ ขับเลย โอ้ ดู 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 เกียร์ถอยเปล่า วันนี้โชว์เองครับ เอา โอ้ ดินสวยมากครับ เอา ลงไปเลย ลงไปล้างรถเลย เอา แม่ เดี๋ยวจะตกไป เอา สามทีรู้เรื่องครับ กลางกองเดียว อ่ะ นี่ก็ดำตรงนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้น่าจะ 5 สูบ 175 โอ้ ถมบ่อทำสังเวียนไก่หน่อย เอ้ย ทำซุ้มเลี้ยงไก่น้อง นี่ ถมสระสักหน่อย ปลาเยอะครับเนี่ย โอ้ ตาตุงลุยเองเลย เสียกเบิดละบัดนี้ พี่น้องเอ้ย <laughs> นะ งานนี้เสียกเบิด งานปากบ่อนิ่มๆ ครับ ทำทางหน่อย โอ้ สงสัยแกไปกินอะไรมา ดีดหรือเปล่านี่ ฮะ ดีดแน่เลยครับพี่น้อง ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย เอ้า ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย โดนตัวไหนมาน้องดีดเลย เอ้ย แรงจริงๆ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย เอ้า ไอ้เสียกจัดไป เอ้า เดี๋ยวเอากระติกน้ำออกให้หน่อย นี่จะทำอะไร สงสัยจะถมตรงนี้ครับ เอ้า ทำตามเจ้าของครับ เจ้าของสวน นี่ปลูกมัน ปลูกผลไม้รากไม้ โอ้ โอ้ โอ้ย ฝีมือนี่ ช่างเอี่ยวยังยอมครับ โอ้ ผมว่าจะเอาออกให้อยู่ ดันเอาเลย ดันลงสระเลย ได้ไหม กระติกนะ ไม่ต้องเอาออก เอาออกทำไม ใช่ <laughs> โอ้ เทตรงนี้เลยป่ะ ไม่ ตรงนี้ล่ะ ดันทำไม
เคลียร์พื้นที่ให้เขา
อ๋อ เคลียร์พื้นที่ โอเค ต้องทำให้มันดีนะ งานจะได้เยอะๆ อย่าทำทิ้งทำขว้างนะ จะโดนด่า เอ้า มิมล้อเหล็กครับ โอ้ ลูกชายมาอยู่ขับเอง โอ้ คันนี้นี่ยังรอเลย เต็มกล่องเลยพี่น้องอ่ะ ระเบิดต้นมันหน่อย โอ้ เคลียริ่งให้อะ เคลียริ่งให้สวยๆ ทีมงานตาตุง หรือว่าไอ้เสียกก็จะทำดีอะ ทำดี ถ้าไม่สวยนี่ไม่ยอมกลับบ้านครับ ลูบไปลูบมา เอา มีหัวไหมพี่ เอา หัวอยู่ข้างใน หัวอยู่ข้างใน แล้วก็ขุด ให้น้ำฝนไหลลงสระครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ต้องหลบนะ โอ้ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ โดนตัวไหนมาเนี่ย อะไรนะ
ร้อนๆ เลย
ฮะ
ข้าวโพด
ใช่ไหมนะ ใส่อะไรเปล่า
ใส่ใจครับ
โอ้ ใส่ใจ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ได้ 50 เที่ยว
เที่ยวละ 20 บ่ 20 บาท 20 บาท
50 บาท 20 บาท โอ้ย ครับ
นี่ 60 40
50
40 ไม่ได้นี่
ได้ ไม่ได้
โอเคครับ 50 บาทนะ 50 บาท ปาดเลย โอ้ ให้ข้าวโพด น้องนี่ข้าวโพด ให้ข้าวโพดมา แต่ข้าวโพดขนเยอะ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อน อ่ะ ระวังนะ ระวังนะ ตาตุง เดี๋ยวรถไถจะมิดไปเลย ผมไม่ช่วยนะ ผมจะช่วยแต่รถ แต่ตาตุงไม่ช่วย ปล่อยให้จมน้ำไปเลย ลูบๆ แล้วก็ปาด ตอนนี้ก็ทำกระท่อมอยู่ ต้องระวังครับ มาแล้วน้อง โอ้ เฮ้ย ฝีมือครับ ฝีมือ โอ้ แต่งท่อมา เดี๋ยวจะกินข้าวโพดไปด้วย แล้วก็รีวิวไปด้วยครับ 50 พลังม้า คูโบต้า L5018 โอ้ เอา ไป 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 รถไถก็ดันกองละ 30 รถดำ 50 เป็น 80 รถแมคโครก็น่าจะ 90 ครับ เป็น 170 บาท <laughs> อ่ะฮัลโหลฮัลโหล โอ้ นี่ครับ โอ้ก็ ใส่เยอะอยู่นะ โอ้หลบหน่อยเผลอไม่ได้ครับแก แล้วแกดีดมา ลงไปเลยลงไปเลย ดันง่ายครับดินหน้าดินสวย100 เที่ยวก็100 เที่ยวก็ 17,000 100 เที่ยว 17,000 รถดำได้คนละ เที่ยวละ50 บาท100 เที่ยวก็ 5,000 2 คันก็คนละ 2,500 ค่าน้ำมัน500รถไถไป 3,000 รถขุดเอาไป 9,000 รถไถก็น้ำมันประมาณ700ครับ ก็เหลืออยู่ 2,000 กว่า รถ แมคโคร ว่ารถขุดจะได้ประมาณ เหลือประมาณ 7,000 ครับ สรุปแกได้เป็นหมื่น มา พออยู่ได้ครับวันนี้ ไอ้เสียกได้เงินหมื่น เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำหน่อยพอได้เงินหมื่นนะครับ เดี๋ยวพาไปลงอ่างตรงนี้เลยพี่น้องเนี่ย ก็ทำไปขำไปนะครับ ไม่มีปัญหา วันนี้ได้ 10,000โอ้เดือนนี้เดือนหน้าฝนก็จะได้เดือนละ พอได้ส่งงวดรถพี่น้อง งวดรถก็ 30,000 แล้วเอ้า เริ่มจะเหนื่อยแล้ว สงสัยของหมด ไอ้เสียก จัดไป สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 กินไปด้วยรีวิวไปด้วยครับ วิ่งใกล้ๆครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรถแมคโครอยู่นะ สงสัยไอเสียกเนี่ย เย็นนี้ต้องไปนวดซะแล้วเอ้า ก็เส้นมันยึดไปหมดแล้วครับรถไถครับนะ เอามิมล้อเหล็กมาแล้ว วันนี้ไม่เอาเยอะเอาจาก 2,000 ก็พออ่ะ สวัสดีครับ